ขอนอบน้อม เอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มรักษาป่อออกแม่ออกศรัทธา ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดที่วาเวลานี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมความผาสุกทางใจ ความสบายทางกาย จงได้บังเกิดแก่ ญาติโยมทั้งหลาย ทุกคนทุกท่าน ได้เวลาแล้วเนอได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้ว ได้เวลาสำหรับการรับฟังธรรมะ อันเป็นสาระประโยชน์ทางด้านพระพุทธศาสนา น้ำธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปะมาพบมาอู้มาเล่าสู่บรรดา พ่อแม่พี่น้องพ่อออกแม่ออกพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญ เท่าแก่น้อยใจยิงตังหลายแล้ว ไผ ที่ยังบ่ลุกเตื้อก็เกียมตัวลุกมาได้แล้วเน้อ เกียมตัวลุกมาได้แล้ว หลับลุกเจ้ากินผักตังป่ายหลับลุกควายกินผักตังเก้า ลุกเจ้าได้หลายลุกควายได้น้อย หลับลุกเจ้าเป็นเจ้าตังหลายหลับลุกขวาย ปาฮือลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเน้อ ตื่นมาเหี่ยเน้อลุกมาเหี่ยเน้อ ลุกเน้อลุกเน้อลุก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 ตื่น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  ตื่นได้แล้วลุกได้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย ลุกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกาบอ้าหันเยื่องนานาพังพร้อม ลุกขวายบ่อตันหนทางกีดก้อมก้าตัวบ่ต้อมปุ่นอาย จุงเก่งเข้าไว้อย่าไปเฮือขวาย ต่อแน่สบายจำไว้เน้อเจ้าจำไว้เน้อเจ้า อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดี สวัสดียามเจ้า ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ปะกันเจ้านี้ เป็นเจ้าของวันการวันอังคารที่สิบสี่ เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันเดือนสามเหนือแฮมเก้าค่ำ เดือนสามเหนือ แฮมเก้าค่ำพร่ำว่าเป็นวันอังคาร มาปะมาพบกันในรายการ เสียงธรรมแสงอรุณ รายการเสียงธรรมแสงอรุณ มาปะกันวันนี้ บางท่านบางคนก็แปลกใจแปลกหู ซึ่งปกติแล้ว วันการก็จะเป็นท่านสาธิตธีระปัญโย สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง แต่วันนี้อาตมาภาพก็ขอเวลาท่านสาธิต หนึ่งชั่วโมง ก็อินดูท่านน่าหันใจ จัดรายการสองชั่วโมง บางทีก็เสียงก็ลู่หาย อาจจะอู้ต่อเนื่องเน้อกะ เอ่อนั่งเมิน วันการก็เลยขอเวลาท่านหนึ่งชั่วโมงเฉพาะวันนี้บ่ได้ อาทิตย์หน้าก็เวลาเดิม อาทิตย์หน้าท่านสาธิตก็มาเวลาเดิม ที่มาเจ้านี้ก็เนื่องจากว่า มีข่าวสารที่จะเอิ้นเจิญจวนญาติโยม งานปอยหลวงที่วัดบรรพตสถิต เปิ้นจะมีปอยหลวงวันที่สิบหก ธันวาคมขวดตานเข้า แต่อาตมาเขานี่จะไปวันที่สิบห้าตอนบ่าย ในเครือข่ายขึ้นสีขาวครูบาอาจารย์หัววัด เออ เพื่อบ่ฮื้อได้ สูญกันบ่ฮื้อได้ยุ่งกับเปิ้น แถมอย่างหนึ่งวันที่สิบหกก็แต่ละตนแต่ละรูปแต่ละองค์ก็ติดธุระ บ่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมได้ ก็ไปวันพุธ วันที่สิบห้า ก็ฝากเอิญเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็แจ้งบอกญาติโยมทั้งแฟนรายการผู้ฟังรายการ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ถ้าหากว่า รอปะกันวันที่สิบหกถ้าบ่ปะก็บ่ต้องได้กังวลบ่ต้องได้ถามหา ตนนั้นบ่มากาตนนี้บ่มากา อาตมาเขาจะไปวันที่สิบห้าเนอะ ศรัทธาญาติโยมก็แจ้งให้ทราบ จะตานกันประมาณสามโมง สามโมงแลง บ่ายสามโมงเพราะว่า วันพุธนี้อาตมาก็ติดงาน ความจริงแล้วก็มีวันค่ำ แต่ว่า ฉันเพลแล้วประมาณเที่ยงปลายบ่ายโมงก็จะปลีกเวลาจะขยับเวลาขยับตัว ไปงานปล่อยหลวงปูนก่อน วันพุธนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เปิ้นประชุมกัน ที่พุทธมณฑล เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ มาประชุมที่นี่หมด ทั่วจังหวัด เสาห้าอำเภอ วันพุธวันที่เสาห้า เปิ้นประชุมกันบ่ายโมง อาตมาก็จะอยู่ห่วมเปิ้นช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ อยู่กับเปิ้นเหียสักชั่วโมง อ่าบ่ายโมงปลายถ้าเปิ้นเข้าสู่การอู้จาวาระประชุมสักเล็กน้อยก็จะขอตัวขออนุญาต เอ่อ งานอันใดก็สำคัญเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยม แต่ว่านี่แถม โอ้วันค่ำ กว่าจะเข้าวัดก็พอมืด มืดแล้วก็ยังได้พักเลยนะ มีงานคือต้องเนี่ยต้องทำอยู่ วันนี้แถมวันค่ำเนี่ยศรัทธาญาติโยม อ่าก็ทำกันไปเนาะแล้วแต่ ภาระหน้าที่ มันแล้วบ่ฮือได้ขาดแคล้วเสียเวลา นำเสนอสาระธรรมะ คือกับศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย วันนี้อู้ถึงหัวข้อว่า แล้วกันไปหัวข้อว่าอย่างนี้ แล้วก็ ทำดีให้ถูกที่ เนาะ ท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายชีวิตทุกชีวิต บ่ว่าชีวิตของสัตว์ บ่ว่าชีวิตของคน เกิดมาก็จะต้องดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพ ดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ดิ้นรนเพื่อปัจจัยสี่ บัดเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีปัจจัยที่ห้าเข้ามาเพิ่มเติมรถยนต์กาโทรศัพท์กานี่ ท่านผู้ฟังญาติโยม ถ้าด้วยอาการ คนกับสัตว์ก็บ่แตกต่างกันนั่นคือ เกิดมาก็เพื่อ ประคับประคองชีวิตของตัวเองขยายเผ่าพันธุ์ เนี่ยต่างก็ดิ้นรนเพื่อปากท้องทั้งนั้น ถ้ามีอาหารเหลือเฟือ คนมีจำนวนน้อยก็บ่ต้องดิ้นรน คนมีจำนวนน้อยนี่ถ้าอาหารมีนัก บ่ต้องดิ้นรนอะไรอย่าง แต่ถ้าคนมีนักอาหารมีน้อยทรัพยากรมีน้อย ก็จะต้อง ลู่กันแย่งกันดิ้นรน สัตว์นี่มันวิเศษกว่าคนญาติโยมวิเศษจะใด สัตว์นี่เวลามันกินอิ่มแล้วมันก็หยุดก็ยั้งมันก็พัก แต่คนเฮานี่ มีตุกนักกว่าสัตว์เพราะว่าบ่ฮู้จักอิ่มบ่ฮู้จักปอ มนุษย์เฮามีความอยากอยู่ตลอดเวลา บ่ใจเพียงแต่อาหารเข้าปากความอยากของมนุษย์นี่ อยาก ได้อยากดีอยากเด่น อยากเป็น เนี่ยมนุษย์ ยังอู้ว่าชีวิตคือการต่อสู้ สู้อะหยัง ก็คือสู้กับมนุษย์ด้วยกัน เนี่ยแย่งถิ่นกันอยู่เนี่ย แย่งกันเป็นใหญ่ แย่งกันได้ดีอิจฉาริษยา อยากได้ยาลาภอยากได้ยศ อยากมีหน้ามีตาอยากได้ชื่อเสียง อยากให้คนมา เออแวดล้อม อยากได้บริวารอยากให้คนมาเอาใจนี่ ถ้าตกอยู่ในอำนาจความอยากแล้ว ความอยากครอบงำแล้ว มนุษย์เฮาก็ พ่ายแพ้แก่ความอยาก ถ้าว่าพ่ายแพ้แต่ความอยากนั่นก็ จะย่าฮื้ออู้ฮื้อกึด ไปตามอำนาจความอยาก ทั้งทั้งที่ฮู้ว่ามันเป็นความผิดมันเป็นความชั่ว ก็ยังกล้าทำกล้าอู้กล้าคิด โดยเข้าใจว่าบ่มีภัยฮู้บ่มีภัยหันบ่เป็นหยัง แล้วก็ฮื้ออภัยตัวเอง ยกโทษฮื้อตัวเอง จนเกย เกยกับความคิดที่มันชั่ว เกยกับคำอู้ที่มันชั่วเกยกับการกระทำที่มันชั่ว แล้วก็เลยกลายเป็นคนที่บดีในที่สุดจมปักอยู่กับความชั่ว กับตัวกับใจบ่ได้จมดิ่งอยู่ในอเวจี บ่มีวันที่จะได้พุทธออกมา ประกอบความดีอันใด ถ้ายังบ่สายเกินไปนี่ ก็ควรจะระมัดระวัง ยับยั้งมีสติ ถามตัวเก่าว่าต้องต่อสู้นั้นต่อสู้เพื่อไผ ถ้าต่อสู้เพื่อตัวเองก็ให้พิจารณา แล้วก็บอกว่าเอออันนั้นมันเป็นความหันแก่ตัว ถ้าต่อสู้เพื่อคนอื่นต่อสู้เพื่อส่วนรวม ถึงแม้จะต้องสละเข้าของเงินทองสละเวลา สละอวัยวะก็ยอมเพราะ การต่อสู้ เพื่อคนรอบข้างก็จะเอาใจช่วย ต่อสู้เพื่อคนหมู่มาก ก็มีคนหมู่มากเอาใจช่วย ถ้าต่อสู้เพื่อตัวคนเดียวจะบ่มีไผเอาใจช่วยเลย ฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรอย่างลงไป ก็ให้ถามตัวเองเหียก่อน ถ้าบ่ถาม นะมันก็แก้ไขยาก ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายคนบางคนก็บ่นออกมาดังๆบ่ได้บ่นในใจ บ่นออกมาดังๆโดยที่บ่เกรงใจไผว่า ทำดีแล้วบ่ได้ดี เนี่ยอย่าว่าแต่ความดี ทำกัน ยากศรัทธาญาติโยม แม้แต่ธุระการงานอันเป็นหน้าที่เฉพาะ ถ้าเฮาทำบ่เหมาะแก่เวลา คือทำบ่ถูกเวลา ธุระนั้นก็บ่สำเร็จ เอออย่างเฮาจะไปขอ อ่าทะเบียนบ้านขอถ่ายบัตรประชาชน ที่อำเภอ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน เปิ่นมีเวลาเปิดมีเวลาปิดเปิ่นมีเวลาพัก แต่เฮาดันไป ในเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง แล้วเฮาจะมาบ่นเฮาจะมาจมว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน เออ บ่ทำงานอย่างอี้ก็บ่ถูก เนี่ยเพราะตัวเก่าบ่ฮู้เวลา ไปทำธุระบ่ถูกกาละเวลา นี่ศรัทธาญาติโยม การปลูกพืชก็จะต้องพอฤดูกาล ทำนาทำไร่ทำสวนก็จะต้องพิจารณาเวลากวนบ่กวนเวลาได้เหมาะบ่เหมาะ ในการทำความดีก็เหมือนเดียวกันก็จะต้องทำให้ถูกที่ทำให้ถูกเวลา น้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นของดี การแสดงธรรมเป็นของดี การฟังธรรมก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าผู้ที่แสดงธรรม บ่ฮู้จักการละเวลาอันนี้ก็บ่ควร บ่ฮู้จักสถานที่ก็บ่ควรบ่ฮู้จักบุคคล ไผควรฟังธรรมพ่องไผบ่ควรฟังธรรมพ่อง เออยกตัวอย่าง ถ้าว่าพระ นักเทศน์โอ้เทศน์จัดดี การเทศน์ก็จัดดีสำนวนก็จัดดี กำคัมภีร์ตลปัตรพัดวี เข้าไปที่เปิ้นกำลังเล่นการพนัน เขากำลังเล่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เออพระนักเทศก็บอกคนที่นั่นว่า เก็บไว้ก่อน นั่งประนมมือให้เรียบร้อย ไหว้พระฮับศีลอาตมาจะเทศนาธรรม นี่ศรัทธาญาติโยมลองนึกภาพ ลองนึกภาพว่ามันจะเกิดอย่างขึ้น เวลานั้นบ่ใช่เวลาคนที่จะฟังเทศ สถานที่นั้นก็บ่ใช่ที่ที่ควรจะไปเทศ เนี่ยเวลามีงานศพเนี่ยศรัทธาญาติโยม มันบ่ใช่เวลาเล่นการพนัน เวลามีงานศพนั้นเป็นเวลาที่เวลาฟังเทศ นะเวลาฟังเทศฟังธรรม เวลาที่จะน้อมนำบุญกุศล ไปให้คนตาย บ่ใช่เวลาที่จะมากินเหล้าเมายา บ่ใช่เวลาที่จะมาเลี้ยงฉลองกัน นะอันนั้นบ่ใช่ เพราะว่าจิตใจ คนที่ ไปตังอบายมุขเนี่ย บ่สามารถที่จะรองรับธรรมะได้ ท่านผู้ฟัง ถ้าถึงตอนนั้นก็ จิตก็จะต่อต้าน และจะมา บ่ถูกกับพระบ่ถูกกับธรรมแต่เหมาะ ที่จริงกาละเวลานั้นก็ถูก พระก็ถูกนิมนต์ไป